กราบสำนึกในพระคุณพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ยัง วันที่1แล้วนะครับมิถุนากลางปีอีกแล้ว 2565 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงปริศนานะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ย พูดตรงๆแบบว่ามันก็เข้าใจได้เฉพาะกลุ่มเฉพาะคน เบื้องบนเมตตาให้เป็นปริศนาไว้นะครับ ตัวอย่างเช่น ยุคนี้มันเป็นยุคพิเศษนะครับคำว่าพิเศษเนี่ยก็คือเรารับธรรมะเนี่ย เราจะได้รับการค้ำประกันจากพระอาจารย์3ปี การค้ำประกันนี้ก็เป็นปริศนานะครับว่าต่อไปจะทำยังไง การตีความเนี่ยก็ มันก็หลากหลายนะครับ ก็ ผู้น้อยก็จะตีความลักษณะนี้ ถ้ารับธรรมะ แล้วเสียชีวิตภายใน3ปีอยู่ในระยะค้ำประกันเนี่ย พระอาจารย์ก็จะนำพากลับคืนเบื้องบนได้ แต่ถ้า เลย3ปีไปแล้วเนี่ย ก็คือไม่ได้รับการค้ำประกันนะครับ อาจจะมีการค้ำประกันอีกครั้งหนึ่งก็คือต้องตั้งปณิธานชิงโขหรือว่ากินเจนะครับพระโพธิสัตว์กวนอิมก็จะค้ำประกันให้ หมายถึงว่าไม่แตกเจนะครับคือค้ำประกันให้ช่วงที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคือมันต้องมีถวายปณิธานน่ะ ให้ฟ้าคนร่วมรับรู้ให้เจ้าหนี้นายเวรเขารับรู้ไง ตอนนี้ก็ จะทำยังไงอ่ะ การที่ เราต้องการได้รับการค้ำประกันต่อ โดยที่ว่ามีญาติธรรมอีกจำนวนเป็นแสนเป็นล้าน ที่ไม่ได้กินเจนะครับ เบื้องบนเมตตาตอนห้าวจาวริ่งเนี่ยพระแม่องค์ธรรมบอกว่าต้องเข้าถึงอภัยทานอโหสิกรรม ตรงนี้ถ้าเพียงแต่เราคิดในใจ มันก็ไม่ได้นะครับเหมือนการตั้งปณิธานชิงโขหรือว่าการรับธรรมะเนี่ยคิดในใจไม่ได้ต้องมีพิธีกรรม เราจึงต้อง เชิญชวนทุกคน ที่รับธรรมะแล้วนะครับมาตั้งปณิธานมหาอภัยทานเพื่อต่อ เพื่อได้เป็นชาววีรธรรมอยู่ในหนังสือเล่มนี้เพื่อเอากิเลสกรรมวิบากเนี่ยออกจากชะตาชีวิต แล้วเขาก็จะพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยก็จะมาค้ำประกันให้ตลอดกาล จนหนี้เวรหมดอายุเป็นอโหสิกรรมเลย การตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยมันจะมีชื่อนามสกุลพร้อมเงินทำบุญ เงินทำบุญตรงนี้ก็เอาไปสร้างสถานธรรมนะครับ เพื่อสืบทอดเป็นร้อยๆรุ่น เพื่อให้คน เจ้าหนี้นายเวรที่ยังไม่ได้เกิดเขาก็มาเกิดแล้วก็ได้รับธรรมะแล้วก็เข้าโครงการ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือหมายถึงว่าท่านล้างหนี้กันแบบเนี้ยเฉพาะผู้ที่เข้าโครงการนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับภายนอก แต่ลูกหนี้ภายนอกก็ได้รับหมด แต่ลูกหนี้ไอ้เจ้าหนี้ภายนอกเขาไม่มีส่วนเขาก็ยังอยู่ของเขานะครับ หน้าที่ของเราคือไปชวนเขารับธรรมะ ให้เขามาได้เข้าโครงการเขาก็จะได้ให้เรา เพราะถึงยุคนี้เป็นยุคพิเศษคือทำที่เขาเราได้ทำที่เราเขาได้นะครับ สมัยก่อนมันไม่มีอย่างนี้นะครับ เนี่ยจึงเป็นบอกว่าเนี่ยมันเป็นยุคพิเศษ เราทำเขาได้เขาทำเราได้เนี่ยมันเป็นหลักธรรมของฟ้าต้องให้ก่อนแล้วก็ได้รับทีหลังแน่นอนนะครับ ครับวันนี้ก็ร่วมโอกาสศึกษากับอาวุโสเพียงเท่านี้หากผิดพลาดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสอาวุโสให้อภัย ขอให้ดูคลิปเก่าๆให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ช่วยกันเผยแพร่เอามาถามได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ